สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ตัวคลิปวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นสินค้าตัวนะครับ จะเป็นที่วางคันเบ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูกันครับตัวสินค้าเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ วางได้ทั้งคันชิงหลิวได้นะครับ คันสปรินต์ก็สามารถวางได้นะครับ ด้วยตัวสินค้าเองนะครับเขา ประกอบนะครับ ส่วนประกอบตัวสินค้าเองเนี่ยครับจะเป็นโลหะนะครับตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนนึงก็คือส่วนที่เป็น พลาสติกนะครับ วัสดุที่ใช้ทำนะครับ ตัวโลหะตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น ตัวจุดปรับต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติก แต่ว่าก็ค่อนข้างแข็งแรงครับ นะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับ ซึ่งตัวสินค้าเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นระยะนะครับ ระยะความยาวอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับ เมื่อปรับยาวสุดนะครับ แล้วก็นะครับสามารถจะปรับสูงสุดนะครับ ปรับระดับนะครับ สูงสุดเนี่ยได้ 37 เซนนะครับ ตรงนี้ สามารถปรับยืดหดได้นะครับ ตัวนะครับ ตัววางคันนะครับ ด้านท้ายเบ็ดนะครับทำจากพลาสติกนะครับ ก็มีความหนาพอสมควรครับ ใช้ได้ครับ ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับสำหรับรับน้ำหนักตัวคันเบ็ดนะครับ เราก็สามารถจะปรับยืดได้ครับ แบบนี้สูงสุดก็ประมาณสัก 37 เซนนะครับ ตั้งแต่ปลายจนถึงโคนนะครับ 37 เซนนะครับ ส่วนระยะความยาวในการปรับสูงสุดนะครับ วัดตั้งแต่ดังด้านท้ายสุดเลยนะครับ จนถึง ด้านปลายสุดนะครับ อยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับ แต่สำหรับที่ตัวสินค้าเองนะครับ เขาอาจจะติดนะครับ ติดมาเป็น 2.1 อันนี้ก็ จริงๆแล้วสินค้าตัวนี้มันสั่งมาจากจีนนะครับ เขาเขียนสเปค 2.1 นะครับ แต่วัดจริงๆแล้วนะครับ มันอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับ ในการยืดสูงสุดนะครับ ตัวปรับนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังก็สามารถจะเลื่อนได้นะครับ สามารถจะสไลด์ได้นะครับ ปรับยืดหดได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวน็อตนะครับสำหรับปรับนะครับ ปรับองศาของตัวในการวางคันนะครับ ตัวนี้เป็นการปรับระดับ นะครับ หมุนขึ้นหมุนลงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ลักษณะก็จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นขาเสียบนะครับ ลงไปกับดิน ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ตัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวปรับของเขานะครับ ก็ จะมีตัวปรับระดับครับ สามารถยืดได้ นะครับ ข้อแรกยืดสุดนะครับ แล้วก็ปรับล็อก นะครับ แล้วก็ปลายสุดนะครับ ยืดสุดแล้วก็ยืดได้นะครับ อย่างนี้ครับ ส่วนปลายสุดของตัวคันนะครับ จะเป็นยางนะครับตัวนี้ นะครับ จะเป็นด้านหัวจะเป็นยางสำหรับให้เราวางคันเบ็ดพาดลงไปได้นะครับ ตัวนี้ นะครับเวลายืดออกไปสุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ยืดออกไปแบบนี้เลยนะครับผม เวลาตั้งคันก็สามารถจะปรับนะครับ ปรับยึดนะครับตัวนี้ เพื่อทำการล็อกนะครับ ในปลายนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นตัว ปรับนะครับ ตัวปรับระดับนะครับ องศาของตัวที่วางคันนะครับ ให้มีสูงต่ำได้นะครับ ให้ก้มให้เงยได้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย ตัวปรับตัวชุดวางนะครับ วางคันด้านหลังนะครับ เป็นอย่างนี้เลย นะครับ ทอดยาวไปนู่นครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสำหรับรองวางคันสปรินนะครับ สามารถยืดหดได้นะครับ ตัวนี้นะครับคันสปรินตัวนี้ก็คันประมาณสัก3 ฟุตนะครับ ก็สามารถวางได้นะครับ ซึ่งไอตัว ขาวางคันเบ็ดเราเนี่ยสามารถปรับระดับได้ยืดสั้นยืดยาวได้นะครับ ก็สามารถจะให้สามารถวางได้ครับสำหรับคันที่เป็นคันยาวคันสั้นได้นะครับ ตัวนี้ การวางก็จะลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ครับน้ำหนักของตัวที่วางคันนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ประมาณสัก 8 ขีดนะครับ หรือ 800 กรัม นะครับ ก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากนะครับ ก็พกพาก็สะดวกดีครับตัวนี้ สินค้าก็ใช้งานได้ดีนะครับ สมราคาครับ สินค้าแค่ราคาหลักร้อยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจก็ เดี๋ยวลุงตี้จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปคลิกดูรายละเอียด ของตัวสินค้าเพิ่มเติมได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆชมคลิปแล้วนะครับ ก็ ถ้าอยากจะติดตามนะครับ การรีวิวตัวสินค้าตัวอื่นของลุงตี้นะครับ ก็กด Subscribe กดติดตามลุงตี้ไว้หน่อยนะครับ เมื่อลุงตี้มีสินค้าตัวใหม่ๆเข้ามาก็จะมารีวิวแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆได้ดูครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจครับ ก็สามารถจะติดต่อเข้ามาทางเพจได้นะครับ หรือเป็นคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับ